วันนี้นะครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง IT around U นะครับวันนี้ค้นหาคำตอบอยู่นานนะครับว่าเอ๊ะในตัว Google Sheet เนี่ยมันมีฟังก์ชันหรือว่ามีสูตรในการคำนวณหาระยะทางจากจุด A ไปจุด B ไหมนะครับที่สามารถบอกเราเป็นจำนวนกิโลเมตร หรือว่าบอกว่าจาก A ไป B เนี่ยใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่นะครับก็ไม่เจอคำตอบนะครับก็เลยไปค้น Google ครับก็ไปเจอว่ามันมีวิธีการหนึ่งนะครับจากตัว Google Expert คนหนึ่งเขาได้สร้างฟังก์ชันนี้ไว้ให้พวกเรานะครับซึ่งสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับก่อนที่เราจะรับชมนะครับอาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะแล้วเรามาแชร์ความรู้ดีๆนี้ด้วยกันนะครับมาดูกันเลยนะครับ ลิงก์นี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะแปะไว้ที่ตัว description นะครับอ่าลิงก์นี้นะอ่า labnol dot org นะครับ slash google map sheet สองศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ด ครับเดี๋ยวจะอ่า copy คัดลอกลิงก์นี้ไว้ให้ที่ description นะครับจะไม่เจอลิงก์นี้ครับซึ่งเป็นลิงก์ที่พูดถึงการใช้สูตรนะครับของ Google Map สำหรับ Google Sheet นะครับตรงนี้ถือว่าเจ๋งมากเลยนะครับแล้วก็คนที่ทำตัวสคริปต์นี้ขึ้นมานะครับชื่อว่าคุณอามิต อากาวานะครับซึ่งเป็น Google Cloud Expert เลยนะครับชาวอินเดียซึ่งทำฟังก์ชันนี้ออกมาได้เจ๋งมากๆเลยนะครับมีอยู่ประมาณ หกเจ็ด ฟังก์ชันด้วยกันนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะพาเล่นนะอ่าก็คือสูตรที่เขาเขียนไว้นะครับก็คือเป็นการเขียน App Script เนี่ยเข้าไปใน Google Sheet นะครับซึ่งจะมีสูตรประมาณนี้เลยนะครับเวลาเราอยากใช้ฟังก์ชันของเขาเนี่ยเราก็ใส่แบบนี้ครับเท่ากับ Google Map underscore distance จากค่าที่อยู่ใน เอ หนึ่ง ไปจนอ่าแล้วก็คอมมาครับปลายทางก็เป็น บี หนึ่ง นะครับโดยการขับรถอ่านะครับเราก็จะสามารถที่จะเอามาคำนวณได้นะครับจากจุดสองจุดนี้ว่าถ้าใช้รถเนี่ยมันเป็นระยะทางเท่าไหร่นะครับโอ้ตรงนี้ต้องบอกว่าช่วยได้เยอะเลยอันข้างบนนี้เป็นการดึงข้อมูลโดยการขับรถนะครับหาระยะทางโดยการขับรถส่วนด้านล่างเนี่ยก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งอ่านะครับว่าเราอยากหาเวลานะครับเวลาจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะครับโดยการเดินเนี่ยนะครับมันเป็นระยะเวลากี่นาทีนะครับน่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาเขียนไว้ทั้งหมดนะครับก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานง่ายๆได้เลยนะครับโดยการคลิกที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ ถ้าดูอ่านผิวเผินเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยนะว่าลิงก์ของดีๆอยู่ตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เขาโชว์มานะครับ มีประมาณทั้งหมด เจ็ด ฟังก์ชัน หรือว่า เจ็ด สูตรด้วยกันนะครับ ก็มีตั้งแต่ Google Map Address Google Map Country Google Map อ่า Lat Long Google Map Distance Google Map อ่า Duration นะครับ โทษทีนะครับ Google Map Reverse Geocode แล้วก็ Google Map Direction นะครับ มีอยู่ประมาณ เจ็ด งานด้วยกันนะครับ ซึ่งเมื่อเราใส่ค่าเข้าไปใน ฟังก์ชันหรือว่าสูตรนี้แล้วนะครับ เราก็จะได้คำตอบออกมาแบบนี้เลยนะครับอ่าโอเค ส่วนด้านล่างจะเป็นรายละเอียดครับว่าการทำงานของฟังก์ชันที่เขาเขียนเนี่ยแต่ละตัวมีอะไรบ้างนะครับนะ น่าสนใจทีเดียวนะครับ ใครที่สาย programming เนี่ยไม่ควรพลาดนะครับนะ อาจจะลองอ่านๆดูนะครับ ท่านอาจจะเอาไปประยุกต์ใช้งานได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ลอง scroll มาดูนะครับนะ น่าสนใจทีเดียวนะครับ อ่าปึ๊บ ขออนุญาตลงมาข้างล่างเลยนะครับ ก็จะเจอ อ่า โอเคครับ นี่เป็นข้อมูลของคุณอามิตนะครับ อากาวาลนะครับ ซึ่งเป็น Google Developer Expert นะครับ ชาวอินเดียที่เก่งมากๆคนหนึ่งนะครับ ต้องขอบคุณ คุณอามิตมากๆเลยนะครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเรา อ่า scroll ขึ้นมานะ เดี๋ยวเราลองจะมาลองใช้โค้ดนี้ดูนะครับ อ่า อาจารย์มาข้างบนสุดแล้วนะครับ เรา scroll ลงมานิดนึงนะครับ จะเจอคำว่า Google Sheet แล้วมีการขีดเส้น underscore ไว้ตรงนี้นะครับ วิธีการใช้ง่ายมากเลย เราก็คลิกตรงนี้เข้าไปนะครับ เขาจะมีการถามเราว่าเราจะทำการคัดลอกเอกสาร หรือว่าตัว Google Sheet นี้โอเคไหมนะครับนะถ้าเราโอเคเราก็สามารถที่จะทำสำเนาได้เลยนะครับ กดสำเนาทำสำเนาหนึ่งครั้งแล้วรอสักครู่หนึ่งนะ จากนั้นครับตัว Google Sheet ของคุณอามิตเนี่ยก็จะถูก Copy มายัง Google Drive ของเรานะครับ ไฟล์นี้เป็นไฟล์สำเนาที่ถูก Copy มาเรียบร้อยแล้วนะ การใช้งานตรงนี้ก็เดี๋ยวอาจารย์จะสาธิตให้ดูเลยนะครับว่ามันใช้งานอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยขอจัดระเบียบสักครู่ครับแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเพราะว่ามีข้อความล้ำเข้ามาตรงนี้โอเคครับ ตรงนี้เราพอที่จะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาลุยกันตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันแรกเลยหรือว่าสูตรแรกเลยนะครับ ก็คือเป็นการใช้ Google Map นะครับ ตามด้วย address นะครับนะอ่าตรงนี้เดี๋ยวจะสาธิตเลยนะครับ เราลองเลยนะครับ ตรงนี้สูตรเขาทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เราเปิดชีตนี้มาเราก็ใช้งานได้เลยนะอ่าโอเคครับ เดี๋ยวจะลองพิมพ์เท่ากับนะ Google Map อ่า address ใช่ไหมครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ แล้วก็เขาจะให้เราใส่ zip code ครับ ตรงนี้จันจะใส่ zip code นะครับ เป็นของอ่าพิษณุโลกนะครับ หกหมื่นห้าพัน แล้วก็ปิดวงเล็บครับ อ่าลองดูนะครับ อ่าระบบจะคำนวณอะไรมาให้ได้ นะครับ สักครู่หนึ่ง อ่าโอเคนะครับ ก็คำนวณออกมาได้คือพิษณุโลก หกห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ประเทศไทยนะครับอ่าอันนี้ ก็ลองเล่นดูนะครับ ต่อมาครับก็คือเราจะใช้ตัว สูตรนะครับก็คือ Google Map underscore country นะครับ แล้วก็ตามด้วยค่าที่อยู่ข้างในนะอ่าตัวอย่างเช่นอาจารย์จะลองทำดูนะครับ จะลองหานะครับสูตรเท่ากับ Google Map country อ่าวงเล็บนะครับ ลองหาดูซิสยาม พารากอน อ่าโอเคนะครับ แล้วก็ปิดครับผม แบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะหาเจอไหมนะครับ enter อ่าโอเคครับ บอกได้ว่าอยู่ในประเทศไทยนะ ฟังก์ชันที่ สาม ครับ หาค่า lat long ของตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ หาค่าที่อยู่ในนี้นะครับ สมมุติว่าเดี๋ยวอาจารย์ลองใส่ข้อมูลตรงนี้แล้วกันนะครับ สมมติว่าเป็นคำว่า มหาวิทยาลัย ราชภัฏพิบูลสงคราม ซึ่งจะอยู่ในเซลล์ ดี สอง นะครับ อ่ามาเลยนะ ตรงนี้ครับ เท่ากับ Google Map underscore lat long นะครับ แล้วก็ตามด้วย ดี สอง ครับ แล้วก็ปิดวงเล็บครับ enter โอเคครับ นี่ก็คือพิกัดของตัว มหาวิทยาลัยนะครับ ตาม keyword ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองพาไป test ดูนะ ว่าค่าที่ได้มาถูกต้องไหมนะครับ คลิกเมาส์ขวา แล้วก็ทำการ Copy ครับ Copy ค่าพิกัดตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปเปิดที่ เว็บไซต์ map dot google นะครับ map dot google dot com ครับ แล้วเราจะทำการวางพิกัดลงไปนะครับ อาจารย์ Ctrl V วางพิกัดแล้ว Enter ว่าค่าจะถูกต้องไหม อ่าโอเค ชัดเจนครับ พิกัดหมุดที่ปักอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ในมหาวิทยาลัยครับ เป็นหอประชุมของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับ ถูกต้องครับผมครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับ มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ฟังก์ชันที่คุณอามิตเขียนนะครับ ต่อมาเลยนะครับ สมมุติว่า เราจะหาระยะทางนะครับ จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะครับอ่าลองดูนะ เช่น อ่าตอนนี้เรามีจุดเริ่มต้นละ เดี๋ยวอาจารย์ขอพิมพ์อีกสัก อ่าปลายทางนะครับ มหาวิทยาลัย นเรศวร อ่าโอเคนะครับ เราจะหาจาก ดี สอง ไปถึง อี สอง นะครับ ใส่สูตรเลยครับ เท่ากับ Google Map distance จาก ดี สอง คอมมาไปที่ อี สอง ปิดวงเล็บครับ enter โอเคครับ ระยะทางก็เป็นไปตามจริงนะครับ ประมาณ สิบ สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตรนะครับ ถูกต้องนะครับ อ่า ต่อมาเราจะลองหาระยะเวลาจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งโดยการเดิน อ่า ลองดูนะครับ จะแม่นไหมนะครับ เท่ากับ Google Map นะครับ underscore ครับ ถูกไหม อ่า duration นะครับ จากจุด ดี สอง คอมมาครับ ไปยัง อี สอง คอมมาครับ เครื่องหมายคำพูด ใส่ keyword เข้าไปครับ ก็คือเป็นฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับ ก็คือบอกเขาว่าด้วยการเดินนะ แล้วก็ปิดวงเล็บครับ แบบนี้ enter ครับ จะได้ไหม โอเคนะครับ ด้วยระยะทางจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ไปที่มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ สิบเอ็ดจุดสาม กิโล ถ้าเดินก็ประมาณ สอง ชั่วโมง สิบสี่ นาทีนะครับ โดยประมาณนะ อ่า เมื่อกี้เป็นการเดินนะ ถ้า ถ้าเราบอกว่าแล้วถ้าขับรถล่ะ อ่า นะครับ อาจารย์ก็ขอ copy นะครับ copy สูตรมาวางลงตรงนี้นะครับ Ctrl V วางลง อ้าว error เหรอ อ่า อ๋อ เราต้องเริ่มจาก ดี สอง อ่ะ แก้สูตรนิดนึงครับ เป็น ดี สอง มาที่ อี สอง อ่า นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราจะไม่เดินละ เราจะเป็นการ driving ขับรถครับ enter ครับ อ่า โอเค ถ้าเราขับรถยนต์นะครับ ก็ใช้เวลาเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับ อ่า นะ โอเค ต่อมาครับ สูตรที่ หก ครับ เป็นในเรื่องของการ reverse อ่า geo code นะครับ ก็คือเอาค่าพิกัด จี พี เอส เนี่ยนะครับ มาหาเป็นตัว address นะครับ เป็นที่อยู่นะครับนะ ว่ามันจะหาได้ไหม อ่า ลองเลยนะครับ เท่ากับ อ่า เดี๋ยวไปหาค่าพิกัดก่อน อ่ะ copy อ่า พิกัดตรงนี้แล้วกันนะครับ มาที่นี่นะครับ เท่ากับ Google Map reverse geo code นะครับ แล้ววางค่าลงไป อ่า แล้วก็ปิดนะครับ แบบนี้เลยนะ แต่ดูจากตัวอย่างของเขาจะต้องมี double quote ปิดหัวปิดท้ายทั้ง lat long ด้วยนะ โอเคครับ ใส่ค่าเพิ่มเติมเข้าไป แบบนี้ครับ แล้วก็ใส่ที่ long ด้วยนะครับ เริ่มต้นแล้วก็ปิดท้าย แบบนี้ตาม format ที่เขาต้องการ enter ครับ โอเคครับ ถูกต้องครับ นี่คือที่อยู่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับ เป็น address แบบที่เราเขียนจากหน้าซองจดหมายอะไรประมาณนั้นเลยนะครับนะ อ่า โอเค คราวนี้ อันนี้เป็นอะไรครับ เป็น Google Map อ่า direction อ๋อ ก็คือจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็บอกเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเราเรานำทางอะครับ มันจะบอกว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรยังไงนะครับนะ อ่า เดี๋ยวลองกันเลยนะครับ อ่า เท่ากับ Google Map Direction นะครับ จากจุดเริ่มต้นก็คือ ดี สอง คอมมาครับ ไปที่ อี สอง คอมมาครับ โดยการ อ่า bicycling นะครับ ตามเขาเลยนะ เราก็ปิดครับ enter ครับ error เกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้นะครับ อ่า สูตรอาจจะผิดพลาด เดี๋ยวลองขอเปลี่ยนเป็น อ่า driving อ่ะ โดยการขับรถนะครับ อ่า โอเค ถ้าโดยการขับรถผ่านครับนะ เขาก็จะบอกเราครับว่า อ่า ตรงไปข้างหน้าทางทิศอะไร เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย อะไรอย่างนี้นะครับนะ เหมือนกับแบบ จี พี เอส นำทางเรานะ โอเค นะครับ ตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่มีประโยชน์มากๆนะครับ แล้วต้องบอกว่า การใช้งานอย่างง่ายมากเลย เราก็แค่เพียงแค่ ก๊อปชีตนี้ไปใช้งานถูกไหมครับ สูตรพวกนี้จะใช้ได้ทั้งทั้งไฟล์เลยนะ อย่างเช่น ถ้าอาจารย์ ไปที่ เพิ่มชีตใหม่นะ อาจารย์จะไปตรงเซลล์ไหนก็ได้ แล้วก็สามารถพิมพ์เท่ากับ Google Map เห็นไหมครับ สูตรขึ้นมาเลยนะครับ สะดวกมากเลยนะ เราเอาไปใช้ได้เลยนะครับ อ่า โอเค คราวนี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมพวกเรานิดนึงนะครับว่า แล้วคุณอามิตเนี่ยเขาเขียนโค้ดเนี่ยไว้ในส่วนไหนของไฟล์นี้นะครับ พวกเราจะได้รู้ด้วยนะ เผื่อคนที่เป็น developer เนี่ยจะเอาไปเพิ่มเติมพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ อ่า มาดูที่เมนูส่วนขยาย มาที่เมนู App Script ครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับนะ อ่า โค้ดที่คุณอามิตเขียนไว้จะถูกเก็บไว้ที่ส่วนของ App Script ในไฟล์นี้นะครับนะ จะเห็นได้ว่าก็เป็นการเขียน JavaScript นะครับ มีโค้ดอะไรบ้างนะครับ เราก็มาสามารถมาดูได้เลยนะครับว่าแต่ละฟังก์ชันเนี่ยคุณอามิตเขียนอะไรไว้นะฮะ ไล่มาดูเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เป็นประโยชน์มากๆเลย เราก็จะเจอตั้งแต่ฟังก์ชันฟังก์ชันแรกเลยนะครับ เห็นไหมครับ Google Map Duration มีการส่งค่าอะไรเข้ามานะครับ เราก็จะรู้ได้เลยนะครับ ฟังก์ชันต่อมาก็เป็น Google Map Distance แบบนี้นะครับ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆเลยนะครับ เราก็จะเห็นทุกๆ ฟังก์ชันที่คุณอามิตเขียนไว้นะต้องบอกว่าโค้ดนี้ปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับนะ เพราะว่าเป็น Open Code เราสามารถเห็นทุกอย่างที่โปรแกรมเมอร์เขาเขียนได้นะครับ หวังว่าวิดีโอนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆท่านนะครับ สามารถเอาเอาฟังก์ชัน หรือว่าพวกสูตรต่างๆ ที่คุณอามิตเขียนมาเนี่ย เอาไปประยุกต์หรือเอาไปทำงานของท่านได้เลยนะครับ หวังว่าวิดีโอคลิปที่จะแนะนำนี้ คงจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับนะ เอาไปประยุกต์ใช้งานของท่านได้ตามสบายนะครับ ต้องขอบคุณ โปรแกรมเมอร์นะครับ Google Developer นะครับ Expert คุณอามิตด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะ แล้วเรากลับมาพบกันในวิดีโอคลิปถัดไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ